สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเปิดกล่องกันดีกว่าค่ะว่าปูได้อะไรมานะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ ที่เป็นระดับ top เลยนะคะ แล้วปูก็ได้มาในราคาพิเศษนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงปลายปีนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ใช่ไหมคะก็จะมีร้านนะคะที่เขาจะ ทั้งร้านทั้งเว็บไซต์นะคะเขาก็จะลดราคาลงมาอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ลูกค้านะคะจะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะคะแล้วก็เขาก็จะจัดเป็น gift set เล็กๆนะคะให้ลูกค้าเนี่ยได้มาซื้อนะคะแล้วก็จะเป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะส่วนปูเนี่ยปูก็จริงๆเซตเนี้ยนะคะไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อนะคะแต่ว่าเป็นช่วงเทศกาลที่แบบว่าเราจะสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมานั่นเองนะคะปูก็เลยไม่อยากที่จะพลาดแล้วก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับผู้ที่มีผิวที่แพ้ง่ายนะคะเพราะว่าปูเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะคะไม่มีอาการแพ้เลยนะคะแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะก็มาดูกันเลยค่ะทุกคนว่าเป็นเซตไหนนะคะก็เป็นเซตนี้ค่ะทุกคน ก็เป็นของ Clinique นะคะ Clinique ที่เป็น gift set นะคะที่เขาจะจัดให้นะคะสำหรับเป็นของขวัญนะคะเป็นของขวัญที่จะให้เป็นคนพิเศษหรือว่าเป็นให้คุณสุภาพสตรีนะคะแต่ว่าคุณสุภาพบุรุษก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ปูได้ตัวนี้มานะคะอยู่ที่23 ยูโรเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่35 ยูโรก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะแต่ว่าปูได้มาในราคาที่800 บาทเท่านั้นเองเพราะว่าพวกสกินแคร์เนี่ยเขาจะไม่ลดลงไปกว่า 30% นะคะก็ 30% เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะแล้วปูก็เล็งแบบว่าจะซื้อไอ้เจ้าลิปบาล์มตัวนี้อยู่เพราะว่าเนี่ยตัวนี้ของปูใช้มาสักพักแล้วค่ะแล้วมันก็ใกล้จะหมดพอดีปูก็เลยเข้าไปดูนะคะคือปูจะเข้าไปดูน้ำหอมนี่แหละไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อไอ้เจ้า gift set ตัวนี้หรอกแต่เผอิญไปเจอเจ้า gift set ตัวเนี้ยกำลังลดราคาอยู่นะคะแล้วก็ปูไม่อยากที่จะพลาดโอกาสทองโอกาสดีๆแล้วก็โอกาสที่จะได้สกินแคร์ดีๆมาใช้นะคะก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะเพราะว่าถ้าช้าก็คงจะหมดนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในราคาโปรโมชั่นปูก็คงไม่ซื้อนะคะเพราะว่ามันประมาณ 1,200 บาทหรือว่า35 ยูโรเนี่ยปูก็คงไม่ซื้อนะคะนั่นแหละปูก็ตัดสินใจว่าเอ้ยมันลดราคาลงมาถูกมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ได้มาทั้งเซตที่ดีงามมากๆเลยนะคะเป็นทั้งบำรุงใต้ตานะคะเป็น eye gel แล้วก็ลิปบาล์มที่บำรุงริมฝีปากแล้วก็นี้ก็จะเป็น sleeping mask นะคะมาสสำหรับกลางคืนแล้วก็นอนไปได้เลยตื่นเช้ามาแล้วก็ค่อยเช็ดทำความสะอาดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Moisture Surge นะคะ Moisture Surge ที่ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเราไปถึง72 ชั่วโมงนะคะก็มาดูกันค่ะจะขอเล่าก่อนนะคะว่า ลิปบาล์มตัวนี้นะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าปูใช้มาเนี่ยจะหมดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาแบบว่าปากแห้งแตกแบบปูนะคะคือ มีอาการปากลอกหรือว่าริมฝีปากแตกเป็นขุยแล้วก็ยิ่งเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังหาตัวที่ตอบโจทย์ไม่ได้หรือว่ายังหาตัวช่วยอยู่นะคะยังไม่เจอเนี่ยปูจะแนะนำนะคะลิปบาล์มของ Clinique ตัวนี้นะคะดีมากๆแล้วก็เอาอยู่มากๆเพราะว่า คือปูใช้มาเนี่ย ตลอดนะคะทุกวันแล้วก็ ตั้งแต่เริ่มใช้จนมาถึงตอนนี้ ปากที่เคยแบบแกะแบบว่าสามารถแกะเป็นแผ่นได้นะคะแกะเป็นแผ่นออกมาหลุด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 เป็นแผ่นได้อย่างเงี้ย ไม่มีแล้วค่ะหายแบบหายปากแห้งแตกลอกเป็นขุยอีกเลยคือยิ่งหน้าหนาวเนี่ยนะคะปากยิ่งแห้งมากๆแล้วก็ คือพอคือใช้ตัวอื่นมาก็ไม่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ว่าปูก็มีอีก2ตัวที่บำรุงแต่ว่าตัวนี้เอาอยู่จริงๆค่ะทุกคนคือแบบว่าทั้งให้ริมฝีปากของเรามีความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็เป็นการช่วยบำรุงริมฝีปากของเราไปในตัวตลอดทั้งวันแล้วก็ปูก็ใช้ทั้งวันแล้วก็ในช่วงกลางคืนก่อนนอนด้วยก็บำรุงไปอีกนะคะจนริมฝีปากของปูเนี่ยดีขึ้นแล้วก็หายเลยค่ะคือไม่สามารถที่จะมานั่งแกะเพราะว่าปูเป็นคนแบบ นิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งคือแบบว่าชอบแกะปากแล้วก็แบบฟินไงฟินแบบเชื่อว่าบางคนคงจะแบบมีอาการแกะปากแบบสมมติว่าปากลอกใช่ไหมคะก็มีอาการแบบแกะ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 แล้วเราก็ฟินไปจนแบบว่าแกะไปจนแบบเลือดออกมาแบบซิบๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เป็นอะไรที่ไม่ดีนะคะนั่นแหละปูก็หาตัวช่วยมาตลอดก็ไม่เจอจนมาได้เจอเจ้า Clinique ลิปบาล์มตัวนี้นะคะตอบโจทย์แล้วก็เอาอยู่มากๆสำหรับริมฝีปากที่เคยแห้งแตกลอกเป็นขุยเนี่ยตอบโจทย์จริงๆค่ะคือเอาอยู่จริงๆแล้วก็บำรุงให้ปากชุ่มชื้นไปด้วยนะคะคือแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคนก็นั่นแหละก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะให้ลองมาใช้ดูนะคะแนะนำจริงๆค่ะเพราะว่าปูประสบการณ์ที่ปูได้ใช้มาเองกับตัวนั่นเองนะคะก็มาเปิดดูกันค่ะทุกคนว่า มีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อเป็นแยกชิ้นนะคะเป็นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้หรอกค่ะที่อยู่ในราคา3ประมาณ23ยูโรนะคะก็เดี๋ยวปูก็จะมาเล่านะคะว่าแต่ละชิ้นถ้าเราซื้อแยกชิ้นเนี่ย เราจะต้องจ่ายไปในราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าปูเคยไปเช็คในอินเทอร์เน็ตนะคะในเว็บไซต์ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยถ้าเราซื้อเป็นแยกชิ้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่มันก็จะไม่ได้อยู่ที่ราคา23ยูโรนะคะก็ ตัวนี้นะคะแค่ Moisture Surge ตัวนี้ที่อยู่ที่ปริมาณความจุที่ 30 ml ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ20กว่ายูโรแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าปูเคยดูแล้วก็คิดจะซื้อมาใช้ในปริมาณนี้นะคะเขาก็อยู่ในราคาที่ประมาณ20ยูโรก็ตกเกือบ800แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Sleeping Mask ตัวนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแยกชิ้นนะคะ ปูเข้าไปดูในช็อปนะคะ ในช็อปเนี่ยเขาก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 10 ยูโรนะคะ ก็ตกประมาณ 400 บาทแล้วเนี่ยถ้ารวมกันแค่ 2 ชิ้นเนี่ยก็ตกประมาณ 30 ยูโรแล้วค่ะทุกคน ก็มันก็ไม่ได้หรอกค่ะที่จะอยู่ในราคาที่ 23 ยูโรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปูถึงไม่อยากที่จะพลาดโอกาสดีๆไป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Clinique เนี่ยก็ดีมากๆตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผู้ที่มีผิวที่บอบบางมากๆนะคะ เพราะว่าปูผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่เคยใช้นะคะ Sleeping Mask เดี๋ยวปูไปลองใช้แล้วเดี๋ยวปูจะนำมาเล่านะคะ มาถึงเจ้าเป็นที่ลิปบาล์มนะคะ ลิปบาล์มกับเจ้าตัวจิ๋วที่เป็น eye gel นะคะ eye gel เนี่ยก็ยังไม่เคยใช้แต่อยากจะนำมาลองใช้อยู่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ปูก็อยากจะนำมาลองใช้อยู่เพราะว่าเคยคิดจะซื้อที่เป็นขวดโตๆมาเหมือนกัน ก็จะได้นำมาลองใช้นะคะ ก็ชอบมากๆเลยผลิตภัณฑ์ของ Clinique นะคะ แล้วก็เจ้าตัวจิ๋วอีกตัวหนึ่งก็ที่เป็นลิปบาล์มเนี่ยนะคะ ที่มันตอบโจทย์สำหรับที่ริมฝีปากของปูนะคะ ที่มีความแห้งนั่นแหละปูก็กะว่าถ้าอันนี้หมดเนี่ยก็กะจะซื้อมาใช้ต่อ แต่ถ้าหลอดนี้นะคะ เป็นหลอดที่ปูซื้อมาใช้เป็นหลอดแรก แล้วก็จะอยู่ในราคาประมาณ 19 ยูโร 90 เซนต์ซึ่งมันก็ไม่ได้อีกนะคะ ถ้าเกิดเรามาซื้อรวมในเซตเนี้ยเพราะว่าแค่3ชิ้นเนี่ยมันก็อยู่เกิน 30 ยูโรแล้วค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็ ลิปบาล์มตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับที่มีริมฝีปากแห้งไม่ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยนะคะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะทุกคนคือเอาอยู่จริงๆค่ะ ปากที่เคยแบบแห้งแตกลอกเป็นขุยอะไรเงี้ยก็เอาอยู่จริงๆ ก็นั่นแหละเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับที่จะได้สกินแคร์ดีๆมาไว้ใช้นั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆ เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็คงไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนก็เนี่ยค่ะ ได้จัดมานะคะ ชุดเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ของ Clinique นะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวปูจะไปลองใช้ Sleeping Mask ตัวนี้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเนี้ยนะคะ เดี๋ยวมาบีบกันนิดนึงนะคะว่า เนื้อเขาเป็นไงนะคะ Sleeping Mask เนื้อเขาก็เป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นค่ะ เป็นแบบกลิ่นธรรมชาติเลยค่ะทุกคนนั่นแหละ ปูก็จะนำมาใช้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ Moisture Surge 72 ชั่วโมงก็ใช้มาประมาณ 3 4 5 กระปุกแล้วค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับผู้ที่มีผิวหน้าที่แห้งนะคะ อยากจะให้ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นแล้วในฤดูหนาวนะคะ ต้องเปิดฮีเตอร์เนี่ยก็มันก็ถ้าเกิดไม่ได้รับการบำรุงหน้าเนี่ยหน้าก็จะยิ่งแห้ง ผิวหน้าก็จะยิ่งลอกเป็นขุยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาตัวช่วยนะคะที่เป็นมอยเจอไรเซอร์สำหรับบำรุงผิวหน้าของเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็เขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ